มานั่งนี่นั่งลง บอกฉัน นายอยากฟังอะไร เพลงร็อกไหม หรือ เพลงรักล่ะ
หืมทำอะไรอยู่อาบี เรื่องนี้ซีเรียสนะ ปล่อยผ่านไปไม่ได้เลย มีใครบางคนวางเพลิงในห้องครัว
เลือกมา ร็อกหรือรัก ฉันรู้นายพูดอะไร ฉันเองก็กังวลกว่าที่คิด ใครก็เข้าไปอยู่ในครัวในช่วงเวลานั้นได้นะ ถ้าย่าย่าอินดูหรือดิชาเห็นฉันกังวล พวกเขาจะไม่สบายใจ นายเห็นอาการพวกเขาตอนฉันอยู่ในอันตรายไหม ฉันแกล้งทำเป็นปกติเพื่อเขาสบายใจไงเล่า นั่นละ
ขอโทษนะอาบี ฉันเข้าใจนายผิด นายนี่ ยอดเยี่ยมมากเลย ทั้งที่เกิดเรื่องมากมาย แต่นายยังคิดถึงคนอื่น ฉันภูมิใจในตัวพี่ชายนะ
จะพูดอะไรก็ได้ แต่ฉันน่ะ ฉันชอบสีเสื้อนายตัวนี้ ชอบที่นายเลือกมา ไม่เคยเจอเฉดสีที่อยู่ระหว่างส้มกับแดง หาเจอได้ไงเนี่ย
เออ
ต้องตามล่าหรือเปล่า เสื้อกั๊กนายเนี่ย สุดยอด ไม่ธรรมดาเลย ฉันอิจฉานะ ตู้เสื้อผ้านายเนี่ย เชื่อฉันสิ ไม่ให้เครดิตดีชาเรื่องนี้หรอก ฉันรู้นายเลือกเอง
เออ
แล้วก็กางเกงสีดำทำให้เสื้อผ้ายิ่งเด่น
คุยอะไรกันอยู่คะ
พี่คือว่าเออ
ไม่ต้องบอกหรอกนะ คืออย่างนี้ ปูรับเนี่ย เขาก็ เหมือนคุณน่ะแหละ
ฮะ
วิตกกังวลเกินไป ไม่ใช่เรื่องดี ผมช่วยเขาอยู่นะ ให้เขาก้าวข้ามปัญหาไง นั่นล่ะที่ทำอ่ะ ไม่มีอะไร
นี่คุณคุณล้อฉันอยู่เหรอ
เออเชิญทะเลาะกันต่อนะครับ ผมไปหาดิชาก่อนดีกว่า ไม่อยากยุ่งด้วยแล้ว
นี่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 เห็นไหมผมว่าเขาคิดถึงดีชาแน่เลย
นี่พี่ดูสิเขาล้อผมอยู่นะ
ใช่ไหม
พี่จัดการเขาที เดี๋ยวผมจะคุยกับดิชา ผมไปแล้วล่ะ
เธออยู่ในครัวน่ะ
อ๋อ โอเค นี่ อย่าป่วนพี่ปราเกียร์เราตกลงไหม ได้โปรดจัดการทุกอย่างด้วยครับอืมไปละ
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะหาเสื้อกั๊กแบบนี้มาด้วยนะบายบายบาย
โอเคโอเคบาย ไปแล้ว
ไม่เอานะ ขอน้ำชาหน่อยสิ
ฉันเอาวางไว้ตรงนั้นแหละไปดื่มได้เลย
จะอะไรเนี่ย
เฮ้ยปล่อยสิวะ
จับไว้จับไว้
อืมจับไว้เลย
ไม่งั้นฉันจะฆ่าทีละคนเลยปล่อย
นายจะฆ่าพวกเขาเหรออีกไม่นานเนี่ยตำรวจก็จะมาซ้อมนายจนเขียวช้ำที่นี่มุมไบเราจะไม่ทนกับพฤติกรรมนักเลงกลางแบบ
เฮ้ย
ใช่
นี้
หุบปากนะนางผู้หญิงหน้าโง่ ไม่งั้นฉันยิงด้วยเลยดีไหมฮะพวกแกบังคับให้ฉันอารมณ์เสียฉันจะฆ่าหมดทุกคนเลย
ดู ดูมันปากดี
เฮ้ย
ดูดูดู
เนี่ยแกไม่รอดแล้วเดี๋ยวตำรวจก็มาถึงที่นี่แล้ว
ต้องสั่งสอนต้องสั่งสอน
เฮ้ยฉันจะไม่ปล่อยพวกแกสักคนเลย
อืม เอาไปขัง
เฮ้ย
นี่ดูเหมือนพวกเขาไม่ปล่อยเรานะนี่
นี่ตำรวจมาที่นี่เหรอ นายจะโดนจับขังคุกแน่นอน
ฉันไม่มีทางเลือกแล้วต้องแสดงให้พวกมันเห็นว่าฉันมีอำนาจแค่ไหน เฮ้ยพวกคนชั่วเฮ้ยถอยถอยไปถอยไปเฮ้ยเราจะหนีไปจากที่นี่
อ๋อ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 
อุ๊ยมีปืน
ไม่ควรให้ตำรวจจับได้
แยกย้าย
นี่
ไป
ด่วน
อย่าอย่า
หนีเร็ว
เฮ้ยหยุดนะ
ไปไปไป
เฮ้ย
สันกอมหยุดนะ
เฮ้ยไงคุณสารวัตรเฮ้ย
เฮ้ยเออเดี๋ยวก่อน
โอ้ตามมันไปตามมันไป
ถอยไปถอยไป เฮ้ยมานี่ นี่
ลูกสาวฉันไม่นะ
ถอยไปถอยไป
ลูกสาวฉัน
สารวัตรฉันจะยิงเด็กนี่นะ
ปล่อยลูกฉันเถอะได้โปรด
อย่านะปล่อยเด็กไปนายนี่ไม่พ้นหรอกนะ
สารวัตรไม่เคยมีตำรวจคนไหนจับฉันได้เข้าใจไหมถอยไปไม่งั้นฉันยิงเด็กแน่นอน เด็กนี่กำลังจะโตนะอย่าให้ตายหรือไง
สันกลัมอย่าทำร้ายเด็ก
ทำไมทำไมงั้นก็ถอยไปสิ เก็บมือซะไม่งั้นฉันยิงแน่เฮ้ย
ลูกจ้าลูก
อ๋อ ตามไปเร็วตามไป
ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรนะ
สารวัตรครับคนของเราจับมันได้หนึ่งคน
เอาล่ะเขาจะช่วยเราเข้าถึงสันกลัมพาเขาไปด้วย ไป
ไป
อืมอืม อ๋ออ๋อ เธอเงียบไปแล้ว ไม่พูดอะไรเลย
ฉันลืมโชว์ต่างหูนี้ให้อาบีดูนี่นะ
เธอไม่ยอมพูดเลย จะทำยังไงให้เธอร่าเริงได้นะ โอ้ไม่นะ
มีอะไรเหรอ
ไม่น่าถามชามันขมอ่ะอย่าใจบอกอะไรล่ะ
นี่คุณ
คุณจะเถียงผมก็ได้แต่คุณไม่มีวันยอมรับหรอกคุณไม่รู้วิธีชงชา
ฉันเก่งทุกอย่างแต่คุณน่ะเก่งเรื่องหลอกคน
ผมนี่นะหลอกเลิกพูดจาเหลวไหลปัญหาคุณคือคิดมากไปทุกเรื่องเลย
นี่คุณฟังนะถ้า
ผมชอบมองคุณ
คุยกับคุณไปมันก็ไร้สาระเนี่ย
เลิกโกหกนะ คุณก็ชอบใช่ไหม คุณชอบเวลาอยู่กับผม ใช่ไหมเล่าคุณชอบเหมือนกัน
นี่
คนของเราทำเดือดร้อนหน้าของฉันถูกแปะไว้ทุกแห่งในเมืองนี้เป็นฝีมือของไอ้อาบีร็อกสตาร์นั่นแหละ
ลูกพี่ลืมเรื่องนี้ก่อนนะตอนนี้เออเราจะทำอะไรต่อดี
จู่โจมบ้านมัน
แต่ว่าจะทำยังไงล่ะลูกพี่
แกไม่อยากแก้แค้นที่ฉันโดนเหยียดหยามหรือไง
อยากสิครับ
งั้นจะกลัวทำไมเล่า จะบุกเข้าบ้านมันและฆ่าครอบครัวมันซะ
แต่ว่าเราไม่มียานพาหนะไปเลยแล้วจะไปบ้านมันยังไงล่ะลูกพี่
ก็ต้องหาให้ได้ไง เพราะเดี๋ยวก่อนนะฉันขอจัดการเรื่องรถก่อน
โทษครับจูไปทางไหน
ขับตรงไปนะครับแล้วก็ขึ้นทางด่วนแล้วก็เลี้ยวขวา
อ๋อขอบคุณนะ
เป็นไงบาลี ได้ยินที่เขาพูดไหม
ครับเขาถามทางเออเขาจะไป ที่จูฮูนะครับ
ถูกต้องใช่แล้วแล้วอาบีอยู่ไหน
จูฮูไง
ก็นั่นไงเราหาวิธีไปจูฮูได้แล้ว ขึ้นรถบรรทุกไปกันเถอะ วันนี้จะไปบ้านอาบีและฆ่าพวกมันให้ตายทั้งบ้านเลย
ไปเลยลูกพี่
ไป
นี่ปล่อยนะ
ขอร้องนะจะมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมกันนะ
นี่ ปล่อยฉันนะ นี่ปล่อยปล่อยฉันเถอะนะฉันต้องไปแล้วนะ
ไปไหนจูบผมก่อนสิ
จูบเหรอ
ใช่
ไม่ไม่เอานะนี่
ผมอยากจูบคุณ ผมอยากจูบผมให้คุณไป
เออรอรอรอก่อนนะ
ได้โปรดเถอะนะจูบก่อนสักครั้งนะ
เดี๋ยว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 รอรอแป๊บนึงนะ
สักครั้งเดียวเอง
เออเออได้สิเดี๋ยวฉันจะรีบกลับมานะคะฉันสัญญา
สัญญา
สัญญาค่ะ
โอเค
โอเคไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะเดี๋ยวฉันกลับมาโอเคไปเร็วเข้า
โอเค ต้องรีบกลับมานะ
เออค่ะสัญญาค่ะแล้วฉันจะจูบนะโอเคไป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 
อืมโอเคนะ โอเค
อืม อืม อืม
เธอยิ้มแล้ว แปลว่าเธอชอบสิ่งที่เราทำ และเธอรับปากจะทำตามสัญญา
ฉันจะไม่ทำให้คุณหงุดหงิดเพราะว่า ฉันไม่รักษาสัญญาหรอกนะ
งั้นก็มานี่
ใกล้แค่ไหนกันล่ะ
ใกล้เข้าตอนที่เมื่อวานเนี่ย คุณเข้ามาช่วยผมยังไงล่ะ
อืม มันจะดีเหรอคะถ้าฉันใกล้คุณกว่านี้นะ
ดีแน่นอน
แผนการของฉันที่จะเผานางปาเกีย มันต้องล้มเหลวทุกครั้ง ทำไมกันนะ
เธอเสียสติไปแล้วหรือไงถ้าดูดพิษออกมาจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอเล่า
เขาติดอยู่ในกองไฟฉันจะรอได้ยังไงกันล่ะคะได้โปรดละช่วยดูวิธีช่วยเขาค่ะคุณย่า
นี่อย่าเข้าไปเลยนะ ฉันเจอแต่ความพ่ายแพ้แต่ว่าในครั้งนี้ฉันมั่นใจ ว่าฉันจะต้องชนะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว ฉันจะต้องเดือดร้อนแน่นอน ใครเคาะประตูนะ โอ้พระเจ้า ฉันฉันฉันควรจะรีบหนีไปจากที่นี่
เฮ้ย เฮ้ย เธอเป็นใคร อยู่ตรงนั้นเงียบๆเลยถ้าไม่อย่างนั้นฉันจะยิงหัวเธอ มาลีรออะไรอยู่เล่าไปสิไปจับตัวดิชามาแล้วฟังให้ดีนะ
อืม
ทักทายเธอตอนที่พบเธอด้วยเธอจะมาเป็นภรรยาฉันแต่ถ้าแกเห็นใครใกล้เธอก็ยิงได้เลยไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ฉันอยากเห็นศพนอนตายเกลื่อนบ้าน ใช่แล้ว แกต้องยิงทุกคนที่หน้าผากเลยนะไปตอนนี้เลย
ครับ
ไปครับ
ไปเลยทางนั้นฉันไปทางนี้โอเคไปย้ายรอดนะ
บอกฉันมา ปูรับกับอาบีอยู่ไหน
ทำไมถึงอยาก ฆ่าคนในครอบครัว นี่นี่กันล่ะ
งั้นขอแนะนำตัวก่อนนะ ฉันสังกำสิงชอตาลาจากฮาเรนา ดิชาเนี่ยอยู่นี่ใช่ไหม ฉันคือสามีในอนาคตของเขาเธอเข้าใจหรือเปล่า
อ๋อเข้าใจแล้วเออนี่แปลว่าคุณคือซันกรามเซงชอตลา ฉันน่ะเคยได้ยินเรื่องของคุณมาเยอะมากฉฉันนึกว่าคุณจะฉลาดมากกว่านี้ซะอีกน่ะ แต่แต่แต่ว่า คุณนี่ดูโง่โง่เนาะ
เธอกล้าเรียกฉันว่าคนโง่ได้ไง ถ้าเธออวดฉลาดฉันจะยิงเธอซะบอกฉันมาเดี๋ยวนี้ อาบีเช็คกับปูรับอยู่ไหนพูดมาพูดมาเธอเป็นใคร
ฉันเป็นเลขาของอาบีเช็ค
เธอคิดว่าฉันจะฟังคนอย่างเธอเหรอฮะเป็นเมียของเจมส์บอนด์หรือไงพูดมาสิเป็นใครกันแน่
อย่ากล้าแม้แต่จะพูดถึงสามีของฉันนะเข้าใจไหม
อ๋อเหรอ เธอจะทำอะไรฮะ นี่พวกแกทำอะไรอยู่ฮะ
ลูกพี่ครับ
พวกแกกลับมาทำไมนิชาอยู่ไหน
ลูกพี่ครับ เออคือเราค้นบ้านแล้วไม่มีใครอยู่เลย
หมายความว่าไง ฮะ เฮ้ย เธอยิ้มทำไมฮะฉันจะกำจัดรอยยิ้มจากใบหน้าเธอได้ในเสี้ยววินาทีบอกมาทุกคนอยู่ไหน
ฉันไม่บอกแกหรอก
อ๋องั้นก็ได้ ถ้าเธอไม่เข้าใจอะไรง่ายๆงั้นก็รอดูฉันจะนับหนึ่งถึงสิบถ้าไม่บอกฉันจะฆ่าเธอซะ แล้วเธอจะสูญเสียอย่างมหาศาลสิบ เก้า แปด
สวัสดีคุณนายสบายดีไหม
สบายดีค่ะหลวงพ่อ
คุณมาวัดทุกวันแต่ทำไมอยากทำพิธีบูชาวันนี้ล่ะ
หลวงพ่อคะ ฉันจะพูดยังไงดีล่ะเออคือว่า ลูกหลานของฉันเนี่ยเจอเรื่องที่มันเลวร้าย ฉันก็เลยอยากทำพิธีบูชา
คุณย่าไม่ต้องทำแบบนี้หรอก ตราบใดที่คุณย่าอวยพรเราเนี่ยเราจะไม่เป็นไรหรอกครับปุรับ
ใช่ครับไม่จำเป็นเลย
นี่ปุรับอย่าเห็นด้วยกับเขาในเรื่องนี้สิ
อ๋อ
เราอยู่ในวัดแล้วนะเปลี่ยนความคิดตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลย
ใช่ฉันเห็นด้วยกับพี่ปราเกียนะต้องทำพิธีบูชาสิ นี่ถ้าไม่ฟังย่าแล้วก็อย่างน้อยก็ฟังภรรยาตัวเองบ้างสิ
ผมบอกเขาแล้วว่าเราจะจัดพิธีบูชา
พูดไปเรื่อยเลย ในเปลี่ยนข้างเหรอ
อาบีพวกเขาเป็นเสียงส่วนใหญ่นี่มันช่วยไม่ได้นะก็ต้องตามเขาอะ
ช่วยไม่ได้เพราะนายไม่กล้าแย้งภรรยาตัวเอง
อืม
เอาล่ะเธอทั้งคู่เข้าพิธีบูชาไฟพร้อมภรรยานะอ่าหลวงพ่อเพิ่งบอกให้เราพา ภรรยามาด้วยอย่างนั้นเหรอ ใช่พิธีบูชาไฟเนี่ยต้องพาภรรยามาด้วยนะ
อ๋อ
โอเค
อ๋ออืม
ทั้งสองคนทำอะไรเนี่ย
อืม ฮึบ
ฮะ
อืม โอ้คุณหลวงพ่อประเด็นคือภรรยาพวกเราใช้เวลาทำพิธีนาน เพราะฉะนั้นพวกเราขอแค่ยืนดูแล้วก่อนเพื่อประหยัดเวลาคุณและเราแล้วแต่เลยเชิญครับทุกคน
เออคุณคะ แล้วคุณจะอุ้มฉันด้วยไหมล่ะ
ไม่เอาละขอผ่านดีกว่า
อ้าว เออ
อืม
เออนี่
ให้นั่งไหน
นี่
นั่งนี่เลย
ฮะ
ตรงนี้นะ
อะไรเนี่ยทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะ
หมายความว่าไงผมทำตามที่หลวงพ่อบอกอะ
เหลือเชื่อเลยดิชาคุณต้องเรียนรู้จะเลิกกังวลบ้างนะคุณนี่ขี้อายเกินไปแล้ว
เชิญเชิญเชิญนั่งเลยนะโอเค เอาล่ะงั้นเริ่มพิธีเลย วางดอกไม้ในกองไฟ พนมมือขึ้น อธิษฐานต่อพระแม่ทุรคา
พนมมือสิ
รู้แล้วนะ
ฉันไม่ไว้ใจคุณอ่ะก่อนอื่นพนมมือแล้วก็หลับตาด้วยนะคะ
อืม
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 ห้า
แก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 จะทำอะไรฉัน
สี่
นี่ฟังนะชชช่วยทำความเข้าใจในสิ่งที่ฉันกำลังจะพูดที
สาม
นี่นี่เอาปืนออกไปก่อนสิ
สอง
สันกลัม ฟังฉันก่อนนะ
หนึ่ง เฮ้ย
<sniffs>